สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในวิชาการพนักงานสัมพันธ์ หรือการแรงงานสัมพันธ์นะครับ เราอยู่ในบทที่ 10 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 12 นะครับ 12 13 14 15 เพราะนั้นก็เหลืออีก 4 ตอนก็จะจบบทที่ 10 แล้วนะครับ บทที่ 10 เป็นบทที่ว่าด้วยการบริหารค่าตอบแทนนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่มีความสำคัญในเรื่องของการแรงงานสัมพันธ์มากนะครับ จริงๆแล้วเราได้พูดคุยกันจบแล้วล่ะครับในเรื่องของการบริหารค่าตอบแทน จบกระบวนการแล้วก็พูดถึงประเด็นสำคัญแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่า มันมี ส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการลงมือปฏิบัติ อย่างแท้จริงนะครับจำนวนที่มากมายเพียงพอนะฮะยังอยู่ในชั้นของ conceptual หรือแนวความคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการมีส่วนร่วมของสหภาพแรงงานนะครับ ผมคิดว่าเราบริหารค่าจ้างค่าตอบแทนอย่างเดียวไม่พอนะครับ ค่าจ้างค่าตอบแทนเนี่ยมันจะต้องไปเชื่อมโยงกับผลการปฏิบัติงาน ขององค์การนะครับ หรือไปเชื่อมโยงกับผลผลิต หรือไปเชื่อมโยงกับกำไรของบริษัทนะครับ หรือผลสัมฤทธิ์ขององค์การนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยการประเมินผลงาน ที่เราทำกัน ก็จะไม่บรรลุเป้าหมาย การบริหารค่าตอบแทนที่เราทำกันก็จะไม่บรรลุเป้าหมายนะครับ ทั้ง 3 ด้าน 3 ด้านที่ว่านั้นก็คือในเรื่องของความเสมอภาค นะครับ ก็คือเรื่องของ equity คือเรื่องของการเสมอภาคภายใน ซึ่งเราจัดการโดยการประเมินค่างานจัดจำแนกตำแหน่งงานนะครับ แล้วก็ความเสมอภาคภายนอก เราดำเนินการโดยการสำรวจค่าตอบแทนนะครับ ก็คือเปรียบเทียบค่าจ้างค่าตอบแทน ของบริษัทอื่นกับบริษัทเรานะครับ ความเสมอภาคระหว่างบุคคล หรือความเสมอภาคระหว่างพนักงาน ก็คือเราใช้วิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ เพื่อที่จะแยกแยะว่าใครทำงานได้ดี ใครทำงานได้ไม่ดี หรือใครทำงานได้ปานกลาง เราสมควรจะได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา ไม่ได้เน้นตรงจุดนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะมาชวนพูดคุยในเรื่องของการนำเอา ระบบการบริหารผลการปฏิบัติงานมาใช้นะครับ ซึ่งในเวลาอีก 4 ตอนที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ ผมก็จะ มาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ กระบวนการในการบริหารผลการปฏิบัติงานเนี่ยซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า performance management system เนี่ยนะครับ ระบบการบริหารผลการปฏิบัติงาน มันมี process อยู่ 8 ขั้นตอนด้วยกันนะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็จะพูด ในภาพรวมแล้วก็จะพูดในขั้นตอนที่1นะครับ ในคราวต่อไปผมก็จะพูด ในขั้นตอนที่ ภาพรวมและขั้นตอนที่ 1 ที่ 2 นะครับ ในคราวต่อไปก็จะพูด ขั้นตอนที่ 3 ที่ 4 ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบนะครับ ทีนี้ ใน วันนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของระบบการประเมินผล ระบบการบริหารผลงานเนี่ยมันเป็นการบริหารเชิงยุทธศาสตร์ เป็นการบริหารเชิงกลยุทธ์นะครับ นั่นก็คือ จะต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมภายนอก แล้วก็สภาพแวดล้อมภายในนะครับ จุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็เรื่องของ การภาวะคุกคาม เรื่องของโอกาสนะครับ ซึ่งมองจากภายนอก ภายในก็มองจุดแข็งจุดอ่อน ภายนอกก็มองภาวะคุกคามหรือการแข่งขันหรือโอกาสที่เราจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดูสภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ย เราจะบริหารจัดการเนี่ยมันจะต้องดู ปัจจัย 6 ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือในเรื่องของ ประการแรกก็คือเรื่องของ leadership นะครับ ก็คือจะต้องมีภาวะผู้นำนะฮะก็หมายความว่าผู้นำระดับสูงเนี่ยจะต้องลงมาเป็นผู้ดำเนินการนะครับ เป็นผู้เอาใจใส่นะครับ แล้วก็จะต้องมีการแถลงข้อมูลข่าวสาร มีการแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร แจกแจงข้อมูลข่าวสาร เปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องให้มีความเหมาะสมนะครับ จากนั้นก็จะไปถึงเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการสื่อสาร ต้องมีการสื่อสารอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องนะครับ เพื่อทำความเข้าใจให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ จากนั้นก็จะไปสู่เรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับ การทำงานเป็นทีมนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ของเราเนี่ย ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยลักษณะนิสัยของคนไทยแล้วเนี่ยวัฒนธรรมไทยแล้วเนี่ย เราทำงานเดี่ยวเนี่ยดีมากนะครับ แต่ว่าทำงานเป็นทีมเนี่ยไม่สู้จะดีนัก ดูจากการแข่งขันกีฬาเนี่ยถ้าเป็นนักกอล์ฟนักมวยเนี่ยที่เดี่ยวๆเนี่ยเราจะมีแชมป์ จำนวนมากเลย แต่ถ้าว่าเป็นฟุตบอลหรือบาสเกตบอลหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะฮะในรุ่นหลังเนี่ยนับว่าดีขึ้นนะฮะรุ่นหลังดีขึ้นการทำงานเป็นทีมการรู้จักทำงานร่วมกันเนี่ยก็ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมาดูแลในสิ่งนี้นะในบริษัทของเราในองค์การของเรา ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราจะต้องใช้ การคิดเชิงวิพากษ์นะครับการคิดเชิงวิพากษ์ก็คือ ดูในลักษณะของภาวะวิกฤตแล้วก็ดู นะครับว่า จะคือต้องยอมรับนะฮะยอมรับ ความคิดเห็นที่แตกต่างนะฮะยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างแล้วก็หาจุดร่วมนะครับเพื่อที่จะหาจุดร่วมกันในการตัดสินใจที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้น critical thinking การคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ customer focus นั่นก็คือ จะต้องมุ่ง ตรงไปสู่ที่ ลูกค้านะครับเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องรับใช้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่างต้องรับใช้ลูกค้า ลูกค้าในภาคเอกชนเนี่ยชัดเจนนะครับแต่ว่าลูกค้าในภาครัฐเนี่ยก็คือประชาชนนะครับก็คือรับใช้ประชาชน สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนนะครับส่วนของบริษัทก็คือสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าจะได้กลับมาซื้อสินค้าของเราให้มากมายขึ้นนะครับครับนี่ก็เป็นภาพรวมภายนอกที่เราจะต้องคำนึงถึงนะฮะ ทีนี้เนี่ย ในกระบวนการของการ บริหารผลการปฏิบัติงานเนี่ย8ขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ อย่างนี้นะครับก็คือลำดับแรกเนี่ยก็คือจะต้อง มีการ จัด กำหนดในเรื่องของเป้าหมายนะครับเอายุทธศาสตร์เอากลยุทธ์ขององค์การมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ deploy ลงมาคือกระจายลงมา สู่กลยุทธ์ของฝ่าย นะครับกลยุทธ์ของแผนกแล้วก็ลงไปสู่กลยุทธ์ของบุคคลนั่นก็หมายความว่าต้องตั้งเป้าหมายเป้าหมายของบริษัทเป้าหมายของฝ่ายเป้าหมายของแผนกกระจายลงไปสู่บุคคลนะครับ ก็หมายถึงภาระหน้าที่ค่านิยมร่วมอะไรต่างๆของบริษัทไล่ลงไปจนกระทั่งถึงภาระหน้าที่ของฝ่ายภาระหน้าที่ของแผนกแล้วก็ไป job description ของรายบุคคลนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าหมายเพราะฉะนั้นนี่ต้องเชื่อมโยงกันนะต้องเชื่อมโยงกันนะฮะ อันนั้นเป็นขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2นี่ก็จะต้อง มาดูในเรื่องของ การตั้งความคาดหวังนะฮะความคาดหวังของผลที่จะได้รับนะครับ ว่า ในเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยมันก็จะต้องมีการกำหนดที่ให้ชัดเจน ว่ามีถ้าเป็นตัวเลขได้ก็จะดีนะครับหรืออาจจะมีทั้งตัวเลขมีทั้งการบรรยายนะครับว่าผลที่คาดหวังเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ กำหนดเป้าหมายกระจายลงมาแล้วมากำหนดผลที่คาดหวังนะครับว่ามีอะไรบ้างจากนั้นก็ไปขั้นที่3ก็ไป กำหนดในเรื่องของ การ กระทำนะครับดูพฤติกรรมการดำเนินงานนะฮะมีการปรึกษาหารือกัน มีการ ที่จะกำหนดมาตรฐานนะครับให้เป็นที่ยอมรับมีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ขั้นที่4ก็คือมันจะต้องมีการมอบหมายงานมีการสั่งงานมีการควบคุมงานมีการดูแลงานนะเป็นลักษณะของ ongoing มีการติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับมีการปรึกษาหรือกันอยู่ตลอดเวลานะฮะ ขั้นที่5ก็คือ มีการประเมินผลนะฮะมีการประเมินผลการประเมินผล การดำเนินงานประเมินผลการปฏิบัติงานมันก็เป็นการนำเอาข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมที่เราติดตามที่เราดำเนินการอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับพอมาถึงช่วงเวลาหนึ่งก็เอามาสรุปรวมนะฮะเป็นการประเมินผลนะครับจากนั้นก็ ไป เป็นเรื่องของ การตีค่าการประเมินค่านะคือการให้เกรดนั่นเองนะฮะประเมินเสร็จแล้วก็ไปแบ่งเกรดนะครับแบ่งว่า ดีเยี่ยมนะดีหรือไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็น step ที่6ขั้นที่6ขั้นที่7ก็คือ เรื่องของการทบทวนอย่างเป็นทางการ formal review การประเมินอย่างเป็นทางการนะครับ <coughs> ประทานโทษนะครับ ส่วนขั้นตอนที่8นั้นนะก็คือการเชื่อมโยง นะครับ การเชื่อมโยงเข้ากับ ทุนมนุษย์ระบบของการบริหารทุนมนุษย์ในส่วนอื่นๆนะฮะ ของบริษัทนะครับเพื่อที่จะให้มันมีความเชื่อมโยงกันนะครับอันนี้ก็เป็น8ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกัน2ขั้นตอนนะครับ2ขั้นตอน ผมได้พูดสภาพแวดล้อมที่จำเป็นที่จะต้องดูแลที่ต้องเอาใจใส่6อย่างไปแล้วนะครับแล้วก็พูดภาพรวมไปแล้ว8ขั้นตอนนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มในขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยก็จะต้องดึงเอาแผนกลยุทธ์ของบริษัทนะครับ แผนกลยุทธ์ก็จะมีตั้งแผนระยะยาวนะครับ5ปี3ปีนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นแผนรวมๆนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากแต่ที่สำคัญก็คือแผนประจำปีแหละฮะแผนกลยุทธ์ประจำปีมาแตกแยกย่อยออกมา ว่าเป้าหมายของบริษัทสมมุติยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือสมมุติเราบริษัทเราเป็นบริษัทขายนะครับ เราตั้งยอดขายไว้พันล้านนะตั้งยอดขายไว้พันล้าน อาจจะมีการแบ่งแยก ส่วนของการขายเนี่ยออกไปนะแบ่งหน่วยงานขายเนี่ยออกไป หน่วยงานขายนี่อาจจะแบ่งออกตามผลิตภัณฑ์ก็ได้นะครับ แบ่งตามรุ่นนะฮะอย่างเช่นขายรถยนต์ก็รุ่นนี้เท่านี้ ล้านรุ่นนี้เท่านี้ล้านรุ่นนี้เท่านี้ล้านนะฮะหรืออาจจะแบ่งตามเขตก็ได้นะครับอย่างเช่นในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ในเขตภาค แล้วก็ในเขตจังหวัดนะลงไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ นำเอาแผนรวมของบริษัทแล้วก็แยกตามแผนของสายงานนะครับ แผนรวมของบริษัทเป้าหมายสมมติพันล้านนะครับแล้วก็สมมติว่ามี10ฝ่ายนะ10ฝ่าย10สายงานในการขายก็คือสายละ10ล้านซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของลูกค้าหรือความสามารถในการซื้อของลูกค้านะด้วยภาวะเศรษฐกิจต่างจังหวัดบางจังหวัดนี่อาจจะน้อยนะครับแต่ในกรุงเทพมหานครนี่อาจจะสูงนะครับก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปนะครับจากนั้นก็กระจายลงไปนะครับ กระจายลงไปแล้วก็ ทำความเข้าใจนะฮะแล้วก็ เอา แผนเนี่ยนะเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ จากนั้นไปก็เป็น ขั้นที่2ก็เอาแผนเอาเป้าหมายหลักนะฮะมาแตกกระจายออกมาเป็น ผลที่คาดหวังนะผลที่คิดว่า จะต้องทำให้ได้นะครับ ก็คือ เราจะต้อง ดูในแง่ของ การ กระจายเป้าหมายนะครับ ลงมานะฮะด้วยความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีการ เจรจานะฮะมีการเจรจามีการพูดคุยกัน นะครับว่า เป้าหมาย ที่ ตั้งไว้เนี่ยมันเหมาะสมไหมมันเป็นไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญนะฮะเป้าหมายเนี่ยเขา บอกว่าถ้าตั้งสูงเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ หนึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะสองมันเกิดความท้อแท้สามเราเห็นว่ามันไม่บรรลุแน่ๆนะครับไม่มีทางที่เป็นไปได้มันก็ไร้ประโยชน์นะครับ แล้วก็เพราะนั้นต้องตั้งเป้าหมายที่เขาเรียก smart goal นะครับก็คือมันเป็นเป้าหมายที่ มี ความชัดเจน specific นะครับ แล้วก็มีตัวชี้วัดนะฮะมีตัวชี้วัด M เนี่ย measurable มีตัวชี้วัดที่วัดได้นะครับ แล้วก็2ก็คือ ตัวชี้วัดที่วัดได้ A ก็คือ achievable นะครับ achievable ก็คือสามารถทำได้นะครับ R ก็คือมีผลนะครับ แล้วก็ เรา จะต้องทำให้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับ สิ่งที่เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายก็อาจจะต้องดูข้อมูล ไม่ใช่ว่าเรา เคยขายได้ ปีที่แล้ว1,000 ล้านนะครับ ตั้งเป้าเพิ่มอีก 20% โดยที่ไม่ได้ดูสภาพแวดล้อมอะไรเลยนะครับ ความเป็นไป ได้มีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็อาจจะ ยากลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตั้งเป้าหมายเนี่ย หรือผลที่คาดหวังจะได้รับเนี่ย การกระจายการแบ่งสรรปันส่วนนะฮะ มันจะต้อง มีความเป็นไปได้นะครับ ทีนี้มันก็จะต้องเกิดความเป็นธรรมนะครับ เกิดความเป็นธรรมก็คือ คนที่มีความสามารถสูงเนี่ยก็อาจจะรับ เป้าหมายที่สูงนะฮะแล้วก็ผลตอบแทนก็อาจจะได้สูง แต่คนที่มีความสามารถในระดับที่รองลงมาเนี่ย ก็อาจจะต้อง รับเป้าหมายที่รองลงมานะก็คือ อาจจะไม่เท่ากันก็คือน้อยกว่านะครับ อย่างเช่นพนักงานใหม่ก็อาจจะมีจุดเริ่มต้น นะครับที่ วัดเป็นการทดลองนะครับ อาจจะเทียบกับประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าพนักงานใหม่คนอื่นๆที่ทำมาในอดีตเนี่ย เขาสามารถทำได้สูงสุดแค่ไหนต่ำสุดแค่ไหนนะครับ อาจจะเอาตรงกลางนะครับ คือมันก็จะต้องไม่ต่ำจนเกินไปอ่ะถ้าต่ำจนเกินไปทำไม่ต้องออกแรงอ่ะมันก็ทำได้ มันก็ไม่มีความหมายมันไม่ท้าทายนะครับ เพราะนั้นก็ อาจจะตรงกลางบวกนะตรงกลางบวก นะครับ ไม่ใช่เอาสูงสุด แต่ว่าตรงกลางบวกนะฮะยกเว้นว่าเป็นกลุ่มที่เป็น talent นะฮะมีความสามารถสูงนั้นก็ต้องท้าทายในระดับที่สูงนะครับ อันนี้ก็ เป็น เรื่องของการ ตั้งเป้าหมายนะครับ เป็นเรื่องของการกระจายนะครับ โดยสรุปนะครับในสองขั้นตอนนี้นะฮะก็จะสรุปและจะจบภาคตรงนี้แล้วนะฮะ ก็คือ เอาแผนกลยุทธ์ของบริษัทนะแผนรายปีมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็กระจายออกไปตามสายงานนะครับ แล้วก็ ไปสู่ขั้นที่2ก็คือ ตั้งเป้าหมายนะฮะตามที่คาดหมาย นะครับ ให้เป้าหมายนั้นที่เขาเรียกว่าให้เป็นเป้าหมายที่สามารถทำได้ แล้วเป้าหมายที่ท้าทายไม่ง่ายจนเกินไป แล้วก็ไม่ยากจนเกินไป นะครับ แล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับ นะให้เป็นที่ยอมรับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่จะต้องมีการพูดคุยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 นะครับ อันนี้ก็ครับสำหรับวันนี้ผมก็คิดว่าจะ เอาไว้เพียง 2 ขั้นตอนนี้นะครับซะก่อนเราได้พูดภาพรวมด้วยพูดขั้นตอนที่ 1 ด้วยนะขั้นตอนที่ 2 ด้วยนะครับก็สรุปก็คือ เอากลยุทธ์ของบริษัทนะเป้าหมายรายปีเป็นตัวตั้ง แล้วก็กระจายออกไปนะครับตามสายงานเสร็จแล้วก็มากำหนด ผลที่คาดหวังที่จะได้รับนะครับว่าต้องการอะไรอย่างไรก็คือเป้าหมายให้มันมีความเป็นไปได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะต้องดู หน่วยสนับสนุนด้วยนะครับดูหน่วยสนับสนุนด้วยนะครับว่าสินค้าผลิตได้ทันตามเวลาไหมการส่งจะส่งได้ทันตามเวลาหรือไม่อย่างไร หน่วยสนับสนุนเนี่ยก็จะต้องพร้อมด้วยนะครับต้องทำเชื่อมโยงกันไปด้วยนะฮะแต่ว่าที่ผมพูดเนี่ยพูดเน้นในหน่วยที่จะเป็นหน่วยปฏิบัติหน่วยแนวหน้าที่จะออกไปทำให้เป้าหมายบรรลุนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะยุติไว้เพียงที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดติดตามนะครับส่วนผู้ที่ ติดตามแล้วก็ถ้าจะช่วยแนะนำให้ท่านอื่นติดตามด้วยก็จะขอบคุณยิ่งครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้ กว้างขวางออกไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ